อ่าว่าไง เอฟ ซี ของมะปราง สลบกันหมดหรือยังคะ เป็นลมกันหมดแล้วใช่ไหม หมดแรงเลย หวยออกแบบหิวข้าวมาก <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้ปังไล่ดู ฝันที่ปังทำมาทั้งหมดว่า โหทำไมงวดนี้มัน คือมันไม่ค่อยฝันถึงเลขนี้เลยอะไปฝันแต่หกแปดเก้าแปดแต่รู้ว่ายังไงก็เป็นแปดแน่นอน เพราะเมื่อเช้าเนี่ยมีแต่คนฝันจับปลาอะไรก็ปลาปลา เราก็มั่นใจนะโหสารพัดแปดเลยเราซื้อ ห้าเจ็ดเอ้ย แปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า แปดห้าเราก็ซื้อแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดเก้ามันไปเป็นแปดสามแล้วข้างล่างอ่ะมันชอบห้าอยู่แล้ว เอาไปใส่ห้าหกกับห้าเก้าแต่ห้าเก้าซื้อไม่ได้มันก็โทรให้แม่ซื้อให้ห้าหก บอกแม่ซื้อห้าหกให้หน่อยร้อยคูณร้อย โอ้โหโดนเพิ่มเข้าไปอีก มาดูว่าฝันไหนที่มันเข้ามั่งฝันแบบไหนมันจะได้เป็นแนวทางว่าเวลาปังเล่าฝันเนี่ย ทุกคนจะได้เอาไปคิดว่าเออถ้าฝันอย่างเงี้ยแม่น ปังก็รู้นะไอ้ฝันน้ำเหลืองเนี่ยออกทุกทีเลย ฝันแล้วออกจริงๆคนนี้นะฝันว่า เขาไปซื้อลอตเตอรี่และแม่ค้าเนี่ยเอาลอตเตอรี่เลขอื่นเนี่ยยัดมาให้เขาก็จำไม่ได้ว่า เขาบอกแม่ค้าเลขอะไรเขารู้ว่าแม่ค้าเอาแปดสามศูนย์มาให้แล้วเขาไม่ชอบ แล้วเขาขอขอเปลี่ยนเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแม่ค้าบอกได้แต่ต้องเอาสองใบนะ ฝันว่าหลานสาวขับรถชนกระจกห้าเก้าหนึ่งเจ็ดอันนี้ก็โหตัดไม่ไหวเยอะเกินงวดนี้คนฝันไม่แม่นเลย ฝันว่าทำความสะอาดเหรียญพระอาจารย์ฟั่นเขาเห็นพศสองห้าศูนย์เจ็ด ก็ตัดไม่ไหวเนาะถ้าเลขสี่ตัวใครจะตัดไหว ฝันว่าขับรถบรรทุกโลงศพมีน้ำเหลืองไหลออกมาทะเบียนรถแปดศูนย์ศูนย์แปดสามหนึ่งนี่แหละ อีน้ำเหลืองนี่แหละออกทุกงวดจริงๆเลย ใครฝันเกี่ยวกับน้ำเหลืองโดนน้ำเหลือง ได้สัมผัสน้ำเหลืองนะซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรก็ถูกซื้อเลขอะไรก็ถูก ฝันว่าไปวัดหลวงพ่อท่านบอกเลขมาเจ็ดเจ็ดสามแปดแปดแปด แปดมันกลับหัวเนาะ มีคนฝันเยอะเลยที่ว่าฝันว่าพระเขียนมาให้แปดแปดกับแปดหกอ่ะ ไอเราก็ซื้อแปดแปดกับแปดหก คนฝันแม่นในน้องที่ฝันเก้าหกเจ็ดงวดนี้น้องมันฝัน ฝันว่าหวยออกเจ็ดห้าเก้าแล้วก็หกแปดแล้วเขาก็เสียดายว่าเขาไม่ซื้อหกแปดใช่ไหม เมื่อเช้าเนี่ยน้องเขาฝันแต่ปังไม่ได้เอามาลงหรอกเขาฝันว่าข้างล่างนะออกเลขห้าสอง สองมันก็กลับหัวกลายเป็นเจ็ด ใครจะไปคิดนะ ฝันว่าเด็กตะโกนบอกเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ฝันเห็นพระนอนบนเตียงแล้วก็ตรงเตียงอ่ะมีเลข ฝันเห็นศพพระบนเตียงแล้วก็ตรงเตียงมีเลขสามแปดแปด ฝันว่าไปเที่ยวมียายยื่นลอตเตอรี่ให้สองสามแปด วันนี้คนฝัน แม่นน้อยมากไม่เหมือนงวดที่แล้วเลยโอ้โหฝันคนฝันเยอะมากเลย งวดนี้เราปังรอว่าคนที่ฝันว่า ได้ขับรถป้ายแดงออกรถป้ายแดงไม่มีไม่มีใครฝันเลยงวดเนี้ย ฝันว่าเอาทะเบียนรถพ่อมาเปลี่ยนแทนรถเราทะเบียนรถพ่อห้าเจ็ดสี่สี่ ฝันว่าเด็กผู้ชายมาบอกเลขห้าเก้าเจ็ดเจ็ด ฝันว่าเดินตามผู้หญิงใส่ชุดขาวผู้หญิงหันมาบอกหวยแปดสาม เออคนชุดขาวก็บอกแม่นนะ ฝันว่าถามเด็กว่าหวยออกอะไรเด็กบอกว่าสามแปดหก เด็กน่าจะบอกว่า สามแปดสี่หรือสามแปด หนึ่งหรืออะไรก็ได้นะ <laughs> เพราะว่าพอบอกว่าสามแปดหกไอเราชอบแปดหก แล้วคนฝันแม่นก็ฝันแปดหกทุกคนน่ะเราก็มั่นใจแปดหกเนอะ ฝันว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่หนึ่งสี่หกสามแปดสอง ฝันเห็นรถ เขาบอกว่าเป็นรถนายกนะทะเบียนที่เห็นในฝันนะเก้าห้าสี่เจ็ด เนี่ยดูดิ งวดเนี้ย สามตัวก็มีฝันนี้ กับฝันนี้ ส่วนห้าเจ็ดน่ะ ไม่รู้ว่ามายังไงใครถามว่าใครจะตัดไหวใช่ปะ อย่างเงี้ย เออถ้าฝันเลขสองตัวเงี้ยถ้าใครฝันห้าเจ็ดเยอะๆพอได้ลุ้นใช่ไหม ก็เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวจะตามน้องคนนี้ เนี่ยพอใกล้วันน้องเขาน่าจะฝัน คงจะต้องตัดเล่นเนี่ย ฝันน้องคนนี้แม่นแล้วก็ เหมือนกับว่าพอปังทำคลิปไปเรื่อยๆเนี่ย ปังก็จะเริ่มศึกษาแล้วก็จะเริ่มรู้ว่า ฝันแบบไหนที่จะออกฝันแบบไหนที่ ควรจะเอามาเล่า ในอนาคตข้างหน้าปังอาจจะเล่าฝันน้อยลงอาจจะไม่ลงฝันเยอะแยะขนาดนี้นะคะอาจจะเป็นฝันสั้นๆอะไรประมาณนี้เนาะ อ้าว วันนี้ก็คือจะบอก ทุกคนที่ตามเลขปังเนาะว่าปังขอโทษขอโทษจริงๆตัวปังเองก็ไม่ถูกเหมือนกันเนาะปังก็คือตามคนฝันแม่นอะแล้วเราก็มั่นใจแล้วพอดีว่าไปตรงกับทะเบียนป้ายแดงรถที่ศูนย์โตโยต้าไงมันก็เลยสร้างความมั่นใจไปหน่อย หกกลายเป็นสามได้ไงก็ไม่เข้าใจเนาะ รอบหน้าก็เนี่ยปีพศใกล้แล้ว เดือนหน้าตุลาแล้วน่าจะมาได้แล้วแล้วก็เลขของ เดี๋ยวก่อนนะ ปังไม่ได้ลงปังห่วงทำคลิปฝัน ของบอกลาภอ่ะเข้าสามตัวเลย ศูนย์สามแปดของบอกบอกลาภมันนะเข้าทุกงวดเลย เดี๋ยวงวดหน้าเดี๋ยวปังเอาให้ดูเนาะ วันนี้ไม่มีแรงแล้วค่ะ หมดแรงแล้ว เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน หิวข้าว จะไปตลาดนัดหาอะไรกินหน่อยหิว ลุ้นหวยไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ ก็งวดหน้าเอาไว้แก้ตัวให้ใหม่นะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อมะปรางเนาะ วันนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ